วันนี้นะครับผมจะมาสอนภาษาอังกฤษนะครับ เรามาดูกันเลย เนี่ยคือสีพลังสุดนะครับมาดูกัน แป๊บขอเวลาก่อน นี่ครับ นี่คือภาษาอังกฤษเริ่มต้น แต่ว่าผมจะมาสอนตรงที่ข้างล่างอะมาเรามาเริ่มกันเลย11 11 12 12 13 13 14 14 15 15 16 16 17 17 18 18 19 19 20 20 21 21 22 22เอาเป็นว่าอ่านเองกัน แบบนะ โอ้ย แบตไอสัตว์แบตกูแม่งช็อต นี่นะครับนี่คือข้าวเป็นขั้นหนึ่งอันนี้เดี๋ยวแมวมาเกี่ยวเหี้ยอะไรด้วย มาหลายคนน่าจะรู้แล้วนะ จบ EP